เข้าใจว่านายหน้าอสังหาริมทรัพย์ที่ขายเก่งๆ คือคนที่พูดเก่งโน้มน้าวเก่งพูดน้ำไหลไฟดับ คุณเข้าใจผิดแล้วค่ะ เพราะจริงๆแล้วการเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ หรือแม้กระทั่งเป็นนักขายที่ขายสินค้าอื่นๆ การที่จะขายดิบขายดีต้องเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ เพราะการเป็นผู้ฟังที่ดีเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถรู้ว่าความต้องการที่แท้จริงของลูกค้าคืออะไร เพราะถ้าเราสามารถหาคำตอบให้ได้ว่าลูกค้าจะตัดสินใจซื้อของสิ่งนี้สิ่งสิ่งนี้หรือบ้านหลังนี้เพราะอะไร มันจะทำให้เราอ่ะขายโดยที่ไม่ต้องยัดเยียดให้ลูกค้า ยกตัวอย่างเช่น มีครอบครัวหนึ่งนะคะมาดูบ้าน แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยโอเคหมดเลย โครงการเอ่ยตัวบ้านเอ่ยราคาเอ่ยทุกอย่างเนี่ยโอเคหมดแล้ว แต่ความต้องการของลูกค้าจริงๆก็คือซื้อบ้านหลังเนี้ยเพื่อให้ลูกสาวอยู่ แล้วก็เดินทางไปมหาวิทยาลัยใกล้ๆ โดยที่ตัวคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีบ้านอยู่แล้วอีกหลังนึง แต่ปัญหาก็คือ เส้นทางหรือว่าถนนที่จะไปถึงตัวบ้านนะคะค่อนข้างเปลี่ยว ค่อนข้างลึกซอยลึกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้บ้านหลังเนี้ยค่ะ ยังไม่ตอบโจทย์คุณพ่อคุณแม่ เพราะก็เป็นห่วงลูกสาวในการเดินทางเข้าออกจากถนนใหญ่ถึงตัวบ้าน ถ้าเราไม่เป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ เหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือ เราก็จะยัดเยียดลูกค้าว่าลูกค้าคะบ้านหลังนี้นะ ราคาก็ดีบ้านก็ดีเดินทางก็สะดวกเนี่ยอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยของน้อง และไม่ว่าเราจะยกคำพูดยกเหตุผลดีๆแค่ไหนเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ซื้อบ้านหลังนี้ค่ะ เพราะ point สำคัญของเขาคือเป็นห่วงเรื่องการเดินทางเข้าออกที่มันค่อนข้างลึกค่อนข้างไกล ถ้าเรามัวแต่พูดเชียร์ให้ลูกค้าซื้อบ้านนะคะ มันก็จะกลายเป็นยัดเยียดบ้านหลังนี้ให้ลูกค้าทั้งทั้งที่สุดท้ายแล้วยังไงเขาก็ไม่ซื้ออยู่ดี เพราะว่าซื้อมาแล้วลูกอยู่บ้านหลังนี้เขาก็ไม่สบายใจ วิธีการแก้ปัญหาก็คือไม่ใช่ดันไม่ใช่ยันไม่ใช่แบบบีบคั้นจนกว่าลูกค้าจะซื้อบ้านหลังนี้นะคะ แต่วิธีการแก้ก็คือในเมื่อเรารู้ point แล้วใช่ไหมว่า ลูกค้าต้องการบ้านให้ลูกสาวที่อยู่ใกล้มหาลัย แต่ต้องไม่ลึกการเดินทางต้องสะดวกสบายไม่เปลี่ยวด้วย ถ้าฟังจนได้เหตุผลแบบนี้แล้ว หาหลังใหม่มาเสนอค่ะ